เอาละค่ะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Iruna Online กันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เคียวก็จะมา เห็น <laughs> ว่า GM เขาอัพอันนี้มา เขาเรียกอะไรนะ อีเวนต์ โอเคค่ะ ก็มาทำกันดีกว่านะคะว่า อีเวนต์จะเป็นยังไง ดูที่ว่าก็อีเวนต์นะคะ จะรับจาก GM 9 คนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำครั้งแรกก็น่าจะกดที่พูดคุยนะคะ แต่ว่า โอเคค่ะ กดที่พูดคุย อีเวนต์นะคะ โอเค ก็ถือว่าคนเยอะนะคะ ทำอีเวนต์เก็บไข่กันดีกว่า ก็จะมารับ quest กับคนนี้เลยนะคะ ไข่แห่งการเริ่มต้นนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครแบบเพิ่งทำอันนี้ก็คง กดพูดคุยมั้ง โอเคค่ะ ก็สำหรับ quest ก็ อันไหนว่าอันนี้ ให้เก็บไข่นะคะ 10 ฟองนั่นเอง เดี๋ยวเคียวขอ ปิดคนแป๊บนึงรู้สึกว่ามันแหลกมากอะ โอเค วันนี้ก็มากับพี่มิกนะคะ แล้วก็ อ้าว พี่แกก็หนีกล้องแล้วว่ะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วอีกคนนึงล่ะ ก็มากับ โหดอีกคนนะคะ แต่ว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ โอเค ก็มันวิ่งเก็บ ได้แล้วนะคะ 1 ฟอง เฮ้ย ตรงนู้นอีก2 คน อีก2 คนอะไร อีก2 ฟอง โอเค แล้วถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ได้2แล้ว ต่อไป ฟองที่3 ฟองที่3อยู่นี่ <laughs> มีการบอกว่ารอด้วยสิ โอเคค่ะ ได้3ฟองแล้วนะคะ ต่อไปฟองที่4อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เลข6ฟอง ฟองที่5อันนี้ ฟองที่6แล้วนะคะ โอเค อันนี้อันที่6ต่อไป ไหนว่า อ๋อนี่ไง เหลือ3ฟองนะคะ อยู่ไหนว่า ชื่อแมปเนี้ย เราใช้สเต็ปวิ่งมั่วอย่างเดียวเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค เห็นแล้วฟองหนึ่ง ฟองที่8ฟองที่9นะคะ แล้วก็อีกฟองหนึ่ง ฟองสุดท้าย มันจะอยู่ใต้สะพานอะ ใต้สะพาน นี่ไง เพราะฉะนั้นก็ต้องวิ่งอ้อม แยกย้ายกันไปหมดแล้วนะตี้ <laughs> โอเคค่ะ ก็บางคนอาจจะทำไม่ได้นะคะ ก็ตรงเนี้ยตรงสร้างวิหารมันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหม ใครแห่งชีวิตที่ถืออยู่เรืองแสงออกมา เราเอาไปวางนะคะ มันก็จะหายไป แล้วเราก็เข้าไปเก็บ โอเคค่ะ ครบแล้ว10ฟอง แล้วก็ไปส่ง quest กันดีกว่า ก็ถือว่าเขาก็ทำมาดีอยู่นะคะ สายเดินโม้ก็มา <laughs> ไม่ได้โม้สักหน่อย เขาเรียกว่าพูดเฉยๆ ไม่ได้โม้ โอเคค่ะ ก็มาส่งกับคนนี้เลย โรเซเน่นะคะ quest รวบรวม โอเคค่ะ ก็ จะได้ เศษแห่ง สังสาระนะคะ โอเค ก็น่าจะได้มาครั้งละ3อันมั้ง โอเคค่ะ ได้มาครั้งละ3อันเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ เศษแห่งสังสาระ ก็ถ้าเกิดว่าวิ่งไปวิ่งมาสะสมเรื่อยๆนะคะ ก็จะเอามาแลกของตรงนี้ได้ โอเคค่ะ ได้ของรางวัล ไข่ของบังนะคะ อันนี้ เห็นมีคนบอกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงอะ่ะ อันนี้เคียวก็ไม่รู้นะมันคืออะไรอะ่ะ เดี๋ยว ทำคลิปรีวิวดีกว่า โอเค ก็สำหรับ อ๋อ เห็นไหมนี่ พี่มิกบอกแล้ว อะไรอ่ะ เศษสังสาระ 99 ชิ้นแลกสัตว์เลี้ยงได้ โอเค มันก็แลกได้เนาะ มันก็ชื่อของมันก็คือ ไข่ของ บัง ชื่อก็แปลกๆเนาะ <laughs> ก็สำหรับ quest ที่ ทำไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่า พอเราไปส่ง quest มันจะมีไอ้นี่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มีคนมาขโมยไข่เราไป แล้วเราก็ต้องไปต่ออีก quest หนึ่ง โอเคค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้เนาะ อยากให้เคียวทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้นะคะ คือช่วงนี้ที่ไม่ได้อัพคลิปนานก็ มันเป็นช่วงสงกรานต์ แล้วมันมีอะไรอะอีเวนต์น้องก็ไปปั่นอีเวนต์กับเล่นน้ำสงกรานต์ไปด้วยก็เลย ไม่อัพคลิปแล้วอะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ที่หายไปนานก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อยากได้99ฟอง โอเคค่ะ ปิด คลิปหน่อย คลิป <laughs> ปิดคลิป โอเคค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เคียวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ